อ๋อค่ะมาส่งค่ะน้องๆเขาทั้งหมดทั้งเสียงค่ะเนาะ วิดีโอตัวนี้ค่ะกูเตมาสอนน้องๆเขาอ่านข้อความก็เป็นข้อเป็นแถวเป็นแถวน้องๆเขาเตรียมไว้ป้าค่ะเนาะคนเตียนฮู้ยาวอ่านแล้วก็ผ่านค่ะเนาะผ่านกว่าค่ะเนาะก็เลยคอมเมนต์หล่าคอมเมนต์ดีลบบล็อกเป็ดก็เลยก็นั่นค่ะเนาะอ๋อค่ะเพราะว่าเขาหมออย่างเนี้ยก็เขาก็อยู่เย็นๆไว้ค่ะเนาะอย่าเสียอย่าเน่เปิ้นค่ะเนาะอ่าอันนี้ค่ะสอนปันน้องๆเขากูก็ค่ะเนาะก็อันที่อันอำไปหมอก้อยค่ะเนาะ อย่าคิด ว่าเราเป็นคนสำคัญ อย่านี่เป็นยักษ์คิดจำนาว่าออกเสียงจำเตอเราออกเสียงจำนา เป็นออกเสียงยักษ์จำนานะคนออกเสียงจำนาค่ะสำออกเสียงเปล่าค่ะเปล่าหมายถึงมียักษ์จำจำนานะคันจำนา อย่าคิดว่าเราเป็นคนสำคัญ อย่าคิดว่าเราเป็นคนสำคัญ อย่าไปว่นว่าเขาเป็นก้นตีลำลองเขาเป็นก้นที่อายุใหญ่ให้เปิ้นอืมเปิ้นก็เป็นก้นเหมือนเขาเขาก็เขาเขาว่างตัวเจ้าก็เป็นก้นโยโย่เหมือนเปิ้นค่ะเนาะ ให้ ทำทำในจำจำนานแล้วนะ ให้ทำตนเป็นแบบ ปกติ ธรรมดาธรรมดาเออเอาเสียงยักษ์จำก้อยละก็เลยค่ะตัวนี้ค่ะเนาะ ธรรมดาธรรมดา เขาเฮ็ดตัวเจ้าเก่านั้นเป็นก้นโยโย่เหมือนนั้นเฮ็ดกูวันนั่นค่ะเนาะแบบปกติในเหมือนอย่างว่าเฮากินข้าวก็กินข้าวเหมือนเก่าเหมือนเดียวกูวันนั่นนะคะแบบปกติก็เฮ็ดเหมือนนั้นป่นมากูวัน ให้ทำตนเฮาเฮ็ดตัวเจ้าเก่าเป็นแบบปกติ เป็นเหมือนเจิ้งกูวันกูวัน ธรรมดาโยโย่อ่าเฮาเฮ็ดตัวเจ้าเก่าโยโย่เหมือนกูวันกูวันที่ป่นมานั่นนะนี่ค่ะเนาะ นี่แหละดีที่สุดในอะลีที่สุดนี่ค่ะเนาะในอะลีที่สุดนี่ค่ะเนาะ เมื่อ เราคิดว่าเราเป็น คนสำคัญ แล้วน้องๆเขาต้วยตีคุจีจำจอมเลยนะมันเตีออกเสียงจำนาจำเตจำเตยักนะ เมื่อเราคิดว่าเราเป็นคนสำคัญแล้วเมื่อเราเตียนเฮาว่ามาเขาเป็นก้นที่อายุอยากเฮเปิ้นเขาเป็นก้นที่ ลำลองเฮเปิ้นเย้า เมื่อผู้ เมื่อผู้อื่นไม่ ให้ราคาเรา ไม่นับถือ ให้ความ สำคัญเราแล้ว เมื่อก้นต่างก้อค่ะเนาะ เมื่อก้นต่างก้อเมื่อเปิ้นอันปันกาขันตีเหนือตัวเฮาหมายถึงว่าเปิ้นนับถือเฮานั่นขนาดเนาะ เมื่อเราแล เปิ้นปันเปิ้นนับถือตัวเฮานั่นขนาดเนาะไม่นับถืออำยุ่มยำเฮาอำนับถือเฮานั่นขนาดเนาะให้ความสำคัญเราแล้ว อ่าเมื่อเปิ้นนับถือเฮาเมื่อเปิ้นเมื่อเปิ้นฮ้องว่าเฮาเป็นคนที่มีอ่าอายุใหญ่ให้เปิ้นอ่าเหมือนเหมือนเปิ้นนับถือเฮาน่ะเมื่อเปิ้นเมื่อไรเลยเปิ้นข้ามหัวเฮากะเออเปิ้นหันถึงหัวเฮาเหมือนนั่นน่ะเนาะ จิตใจเราจะเป็นทุกข์ร้อน ใจของเฮาเนี่ยมันเต็มหลีมันเต็มเป็นตุกตั้งตุกค่าไม่เจอในนั้นขนาดเนาะอ่าน้องๆเขาค่ะ ขึ้นปอกกระถอมตั้งเงาขึ้นเนาะอ่ามันเป็นสามนาทีไปอ่ะเนาะเดี๋ยวครูติสอนกันให้ก่อนเนาะเออน้องๆเขาเตรียมจอมนะเตรียมจอมค่ะเนาะอ๋อค่ะ